เพื่อนขาสวัสดีค่ะ ยายพามาหดน้ำต้นไม้อีกแล้ว หดแต่น้ำต้นไม้เนาะ มาหดน้ำต้นไม้อีกแล้ว หดน้ำ อันนี้ต้นบักเขียบ หดต้นบักเขียบเด้อค่ะเพื่อนค่ะ เอออย่าเอิ้นหลายเถอะ แมวเอิ้น น้องแมวเหมียวเอิ้น แม่หดน้ำต้นไม้ หดน้ำต้นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวสูงไว้หดแต่น้ำต้นไม้อยู่น้ำหัวน้ำสวน อยู่น้ำหัวน้ำสวนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่กับรั้วกับสวนนี่แหละ อากาศดีสบายสบาย ยามมื้อแลงค่ะยามมื้อแลง บ่ได้หดหลายมื้อแล้ว นั่งนี่ก่อน ต้นข้าวเม่าข้าวเม่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะเพราค่ะเพื่อนๆ ยายหดข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะเพรา เอาแต่แบบธรรมชาติบ้านๆให้เพื่อนๆเบิ่ง หดใบมะกรูดกะเพรา ออร์แกนิกเด้อค่ะเนี่ยออร์แกนิก ต้นตะไคร้นี่ ตะไคร้ออร์แกนิกออร์แกนิกเบิดทุกอย่าง นี่กะเพรา มะละกอ ต้นนี้บ่ใหญ่จักเที่ยดอกค่ะ แต่หดไว้สงสารเพิ่นเนี่ยต้นเนี่ย หดไว้ หดต้นบักม่วงก่อน อุ๊ย อันนี้หดต้นมะม่วง ต้นบักม่วงเนาะค่ะเนาะ ยายหดต้นบักม่วงก่อน อันนี้มะม่วงใหญ่ ดอกคือบ่ดกทอหมู่ จะเป็นอยู่นู่น แตกออก แตกออก หดน้ำกัน นี่มะม่วงใหญ่ มะม่วงมันใหญ่คือมะม่วงแก้ว ค่ะ มะม่วงใหญ่คือมะม่วงแก้วนะคะ เพราะว่ารสแซ่บรสนัวเด้ค่ะ ต้นเนี่ย รสแซ่บรสนัว แล้วกะเพรา ยามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะ ยายก็หอบแล้ว ยายไปวัดเป็นความดันแหม เพื่อนๆ ค่ะ ยายเป็นความดัน ทางคิดของพี่มากหลายเป็นความดัน หัวใจโต ยายคอยเฮ็ดคอยทำเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ธรรมชาติบ้านๆ ของเฮานี่ล่ะ บักม่วงยายก็หลายต้นอยู่ ถ้าบักม่วงเป็นหน่วยแล้วมากินเด้อ เพื่อนค่ะ มะม่วงใหญ่แล้วมากินนำกัน ถ้าบักม่วงใหญ่ ม่วงใหญ่แล้วมากินนำกัน เปิดหูเปิดตากับบักพร้าวเนาะค่ะ เพื่อนๆ มื้อนี้ก็บ๊ายบาย